โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เกือบสมอเขาพี่ปะซ่า เซ่ส่วนเขาไป มึงดูผู้ น้ำก็เหี่ยเบิดแหละมืดหนาตาลาย โอ้ย ตายละบาดนี้ผักคะเห็ดเส้นพี่น้องบ่ได้กินดอกกินมันซื่อๆลงมาแน่นมาแหว่ใส่เงินแหละเขาบ่เฒ่าแกงผักคะ ตาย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  ลายตาเขาเลือดๆแต่บ่ถึงขั้นนอกพี่น้อง แค่ฮู้ว่าถือกินยามใดแล้วมันสุรั่วลงโลดนะมัน ปวดตาปวดหูเขาโลด เหี่ยเบิดแล้วเด้ บ่ได้สิแตกเลยพี่น้องเอ้ยยามมัน เกิดจะมั่วเขาอันพี่ประสาหนึ่งนี่ขี่รถเซ่เขาไป สิไปงานบุญว่ะ ยายเงิงกับอันซ่อนกับแม่ตาไปก่อนเลย ปวดตาเด้บาดนี้ ปวดขโมงตาหนีบใส่ขมับนี่พี่น้อง ตุบๆอยู่ คือสิเป็นวินคือสิไข้กับบ้านนี้ ได้กินออกมาแต่วัดมื้อน่ะก็มานอนอยู่เฮือนยายเขียว
เขาว่า
โอ้ย
ถ้าร้อยบ่ได้เงินแต่บ่ร้อย
อยากกินคมๆใช่บ่
มึงได้เงินแต่เขาว่า
บ่ลุง อยากกินคมๆใช่บ่
ฮะ
แล้วผักกระเดามาต้ม
มึงว่าได้เป็นล้าน2 ล้านไปไหนว่ามึงได้
ปากันลูมลงมาพี่น้อง อันเฮือนผู้อันเพิ่นขึ้นไปอัน รักษานำผู้ใหญ่พายนั่นล่ะพี่น้องที่อันเพิ่นโดนของที่เฮาอันเอาลงคลิปตอนที่เขาเจ้าโพสต์นั่นแหละพี่น้องอันนี้นะ
ไปน้ำก็อยากกิน สบายดีพี่น้องอันนี้คือหัวหน้านำทีม
สบายดีพี่น้อง
ทำยายเงิงนี่หัวหน้านำทีม อาชีพก็เป็นอย่าพามาน้ำลัง
เออสิมาแห่พระเวทพี่น้องเอ้ยมารอด
มาถ่ายอยู่นี่แหละ
เพื่อนเพิ่นใกล้วัดพี่น้อง
เออเพื่อนใกล้วัด
นี่นะพี่น้องเอ้ย
มาถ่ายอยู่นี่แล้วกินข้าวพร้อมกินข้าวปุ้นพร้อม
จักเขาจักเขาพูด อาหารการกินเพิ่นเลี้ยง
เดี๋ยวสิพาลงไปย่างเลาะวัดพี่น้องเอ้ย
เลือกเกลือนี่ได้ บ่ให้อึดให้หิว มาบุญบ้านเพิ่นก็ได้
ไป
โดย เออสิไปย่างไปชี้จองจองเบิ่งอยู่ดอกแม่
เดี๋ยวยัง
ว่ามันพา
สิปั่นไปกินน้ำ
ว่ามันพาจะปั้นข้าวใส่มือ
เอาว่าจะกินเบิดแล้ว ได้กินน้ำน้ำเดียวเนี่ย
อันนี้น่ะไปมาน้ำน่ะ
พระเอก พระเอก พระเอกแม่ใหญ่โอ
ก็พ่อแล้วผัวมันมาน้ำมาแล้วมันจังว่ากินข้าวมันจะกินหันน้ำโอ้ยอ่ามึงเอ้ย
ผู้เสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำเฮากะผู้เพิ่นนั้นไปปัวหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นหายดีแล้ว
เออเพิ่นหายดีแล้ว
มันเห็นผัวมันมาแล้วมันจังบ่อยากกินหันน้ำ
เบิ่งว่าผู้เฮ็ดกินเป็นแบบบ้า
เออเราเฮ็ดกินอยู่เทิงพู้น
ตั้งหน่อยจังถึงมา
ลงไปนะหากระบอกห่มกับบางๆใบใบมันหล่นแล้วเนาะ
เออ
มีคนหมองสิอยู่เหาะ
มาห้ามอย่าไปจวดที่ได้
ทางในห้านขายเครื่องคือสิหลายบ่หลายอยู่
มีหยัง
บ่มี
บ่
บ่มีแต่
มีแต่เงิน
มีแต่ปากทางนี่
อืม มีห่านเดียวเพื่อนอยู่นะ
อืม
สอง อยู่ในบ่มีหลายเขาเจ้าอ่ะ สองสามห่าน มาเลยแม่เลยอีข่าวนะ
เน่เพิ่นก็สิไปกินนำกันแหละขู่เพิ่น นี่แต่งลงไปส่ง
ก็สิพาพี่น้องย่างลงไปเลาะเบิ่งเลาะแล้วสิกลับขึ้นเมื่อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาใหม่
อืม
กลับขึ้นมาลงคลิปแต่ว่าเนาะอยู่นี่บ่มีสัญญาณเด้อ
บ่มี
ตัวอีสี่ปะงางอยู่
บ่มี บ่มีสัญญาณ
จำเขาในแซกกับบ่มี
บ่ได้
เออ
แชทกับเพื่อมันสิไป
ได้เงินใหม่เนาะ
นี่แหละใบ20 บาทเท่าเอาของเจ้าหั่นน่ะโคมาใหม่
ใหม่บ่
เออ เฮาก็สิเก็บไว้มาเสียบอันนั้นแล้ว
ว่าสิขายให้เอาว่าบ่มีเงินใหม่
มาอุ่นใจว่าได้เก็บ20 บาทบ่
เออเมืองว่ะจะไปเสียบไว้หีบแล้วพาไปเห็นเงินงูเนาะเพราะว่าไป20 บาทเพราะว่า
ยังบ่เห็น20 บาทบ่
ไปสักเปียกเบิด
ยังบ่เห็น20 บาทเหรอ
ก็หาอยู่เมื่อ
หากระสวงแน่ เฮานักหัวแม่เอ้ย
เออ
คันแม่นเฮาอยู่ดมกลิ่นเฮิงกว่าหันเฮายันเฮาซักขะโยงซักขะโยงเนาะอยู่
โอ้ยเจ้าหน่อยเจ้าอัน
ไว้
พิษกินแล้วเจ้าเฮงสีนั่นเจ้าเนาะ
โอ้เฮาจนไข่เฮาอันมื้อเฮาถือกินอันเออบุ่มแกงในเฮือนน่ะ
อืม
จะสั่นบบๆไข่น้อย
เขาว่า ถามเขาโลดเขาว่าแกงหน่อไม้ใส่หยังใส่ผักคาแล้วมึงอย่าไปใกล้พี่มาก
ลืมว่าอยู่เอาคนซาโอน่ะ
ไป
ว่าซาโอว่ามัน
หากระสวงพี่น้องเอ้ย หากะสิคล้ายๆกับกินผักคะเห็ดเส้น มาอย่างเลาะเบิ่งงานบุญก่อนพี่น้อง คนขายก็บ่ได้หลายเนาะป๊าดลูกชิ้น เขาสิขายเบิดอยู่บ่ล่ะลูกชิ้นสวนตะกูจะโกะนะ
จักแล้ว
อ้าวนี่ใช่จันมากับไผ อยู่พุ่น อันนั้นได้จ้ะ อยู่หันอีกแม่นะอยู่หัน รู้เรื่องเท่านั้นนะ ป้าทุจามมันตายไก่ใช่ไหมเป็นตาแสบแต่บ่
แค่มันเรื่องมันห่อยอยู่
อืม แต่อยากสูบเอาสูบเอาแท้นะ
ส
<laughs>
รุปเลยจ้าซุยเด้อพี่น้องสิเป็นคนซื้อ
ทั้งว่าสวบเนี่ยก็แพงอะนะคนหรือหมาแล้วเนาะ
เออ
อันนี้ก็เป็นตาแสบแต่ก้นไก่เรื่องหัวเห่ออยู่ แต่อยากสวบอีกแท้เอื้อย
เอ๊ะบัจจุบันบัจจุบันไผสิมาซื้อของเขาเจ้าว่าฉัน
<laughs>
บ้านในพ่อก็ได้อย่างค่ะบ้านในฮอดวัดเพราะว่า
อยากไปสวบหรือบ่
อยากไปสู่อับละ
เออน่ะนี่
หรือว่าส่งซี สาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อ
ถือไว้ถือไว้
ขอขอบอกขอบใจ
โอ้
เนาะนำพระออกย่าง
อันนี้สงสัยสิเป็นม้าพี่น้องมีม้ามีช้าง
บ้านศรีวิไลเนาะเพิ่นก็ได้มีปัจจุปัจจัย เนาะมาคนละน้อยคนละพัน
อยู่เทิงน่ะสิเป็นช้างนะพี่น้องเขาเจ้าสิแห่ช้างแห่ม้า
เนาะปัจจัย 20 บาท 20 บาทเนาะ
งานบุญผะเหวดพี่น้อง
สาธุเด้อเนาะขอให้สร้างมาสร้างมาเด้อ
บ่ แม่นยงยอดสภาเด้อเนาะ
สาธุอนุโมทนาบุญนำ
งานบุญผะเหวดพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่อยากไปลงทุนนำเขาเจ้าบ่แม่ต้าลงทุนหยัง
มาอีกแล้วจากวัดสัทธาดี
กอกๆแกกๆแล้ว
อย่าลุก
<laughs>
ถ้ามันสิได้ก็ได้อยู่อย่ามันลุก
บ้า
มีเฮือนคันบ่มีคอยาวโจรสิเข้าลักของ
เบิดซำนี้พี่น้องเอ้ย
มีกองคันบ่มีหนังหุ้มสิเป็นห้างพับบัวเด้อออกเป็นญาติโยมเด้อ มีหัวคันบ่มีผมพร้อมเขาสิเอิ้นดอมเฮา
รอไปรอมาแล้วก็รอลบขึ้น
มีเสียงคันบ่มีหัวล้อมสิเป็น
คนขายก็บ่หลายเนาะ
เหล่าโคเที่ยว
บ่หลายคือบุญบ้านเนาะบุญตอนบุญบรรณมุงยังหลายกว่านี้นะ
เออ หลายอีหลีบนบ้านนำมง
เตรียมตัวสิกลับบ้าน มีไหมคันบ่มี ไฟดองสิเป็นบางไฟกระเด คันบ่มีไฟสิเทียนเตรียมสิเป็นไฟผ่า มีทองคันบ่มีไฟเขาสิกลายเป็นไฟเผาเด้อขอเป็นญาติโยมเด้อ
แม่ติบเขา
มี
มี 3 4 5 6 5นี่เนาะ
สมาฮ้อนแท้บ่ ฮ้อนอหลีเนาะ ฮ้อนแห้งฮ้อนขากฮ้อนแหน่พี่น้องเอ้ย โอ้แล้วก็ปิ้งได้สดๆได้นี่ ไตไก่นี่
น้องไอ้ห้อย มาคือ จะมาเอาบันพ้นสิมาแท้นี่
ยังเลย
เอาบันพ้นสิตกแท้
ป้าเสี่ยวกูผ่าได้เสี่ยว
เสื่องอยู่ได้
<laughs>
เพิ่นว่า
หยิบอีหนาวตะหนาวมึง
เขาด่าอยู่ โอ้แต่ว่าคิดมา
ป้าโทมาบานนี้พี่น้อง
ตาซุย
เฮ้ ไปเห็นยังก่อน ขณะหมอลำพี่น้องมาเต็มอยู่พี่เบิร์ด ทีมงานเฮือนพ่อใหญ่พาย ป้าโท
มาเบิ่งแห่พระเวท
กินแล้วบ่แหละ
ไป
เอาเลยไหมผู้ใดสิกินข้าวปุ้นนะ
เฮากินแล้วได้เฮา
เฮากินแล้วกินแต่เช้า
<coughs> เขาไม่ใหญ่ได้กินแล้วแหละ
ป้านี่ไม่ใหญ่รอบสองนี่
บ่
รอบแรกตั้งแต่โมงเก้า
ไม่ใหญ่คืองามแท้น่ะ
ใช่
นะคะเพิ่น
ไปหาเรียนที่อยู่
ย่องเอาเงิน ย่องเอาเงินไม่ใหญ่
เอามา
ไอ้ได้สากินแล้วบ่ข้าวปุ้นนะ
มาพี่
กินแล้วแม่
กินนะแม่
กินแล้วแม่
เออ อยาก
เมื่อนี้เป็นทาง
กินแล้วก็เมื่ออาบน้ำก็มาไหม
เอาอีเลย
ไม่
สิดู
ช่วงเถื่อมา
เฮปลาเด้
เด้เขาจะสิแห่แล้วมันบ่ายสองเลยนะ สิใกล้ใกล้สิบ่ายสอง
เขาเฮปลาเด้
ฮะ
เขาสิเฮปลาเด้
แห่ปลาใช้
เขาสิเฮแล้ว
พูดเขาก็เอาพูด
เออเขาเจ้าสิเฮแล้ว
โรงเรียนพุ่นแต่ว่า
แห่ออกไปแล้วก็ล้างออกไปแล้วก็แห่เข้ามา
อ้าว เอาลูกที่หานี่
เอา
เอาอีเลย
ล้างออกไปเชื่อ
เอา เอา
มึงมาให้มันทันกูเมื่อเด้อ จักกูก็บ่มีเงินเลย
ด่าจังไห้เนี่ยก็ไข่อยู่ได้
ด่าแล้วบ่ให้ที่น้ำมัน
ด่าแล้วบ่ไห้เนี่ยเที่ยว ตะวันอุกใจ ด่าแล้วไห้เนี่ยก็
ด่าด่าละด่าละให้นี่ก็ยังให้ด่าอยู่ด่าแล้วบ่ให้นี่ห่วย
มาด่าอีชุยก็ <laughs> ยินบ่กันด่าเลยสิไห้แล้วมาด่าอีชุยกับเฮาอีก
ให้คุ้มค่ากับการด่าได้
ไอ้คุ้มได้20 บาทบ่คุ้มได้
ชาวบ้านเดินด่าขึ้นอยู่บ่
เป็นไง เขาว่าคันด่าแล้วไห้อีมาด่าอีชุยกับเฮาเด้ว่าอันด่าให้คุ้มแล้วก็20 บาทเนี่ยบ่คุ้ม
เอาดิบ่กูสิด่าเลยดิ
เอาวาง
ด่าแม่
วางร้อยคือเมื่อยังไข่
ด่าเจ้าเสียเงินได้ถ้าด่าแล้วได้คุ้ม
กูด่าซ้ำกูด่าแล้ว
เออเอาแต่เอาเงินก็ต้องให้ให้คุ้มได้
คุ้มแล้ว
เสียอะไรไปไหน
500ขึ้นเมื่อ
เออ
ว่ามันจะ
ด่าให้คุ้มคันด่าด่าแล้วต้องเอาเงินให้คุ้ม
โอ้ย
500ขึ้นเมื่อแล้วว่ะ
กูก็ใช้ชูด่าอยู่กูจะหัน
ว้าย
กูบ่เอาหลายกูเอา1,000
ช่วย
เข้าบ่ด่าดอกเขา
ช่วยใหญ่ยอมเราไปได้
กินดอกไปจ้าเอา1,000ฮอดบ่เว้าน้ำฮอดบัวจะด่า
เอา1,000บ่ได้
พันกีบนี่มีอยู่
ไว้พันกีบ
อ้าวต้องสมหอนแท้นี่ เจ้าก็ไปเอากำไรมันคืนอะไรไม่งั้นก็ไปเอาขึ้นเนาะ
ตื่นใช้
ไปเอาขึ้นคืนอยู่ ถ้าขางแล้ว ขางแล้วเอาหน่อย
เอาสิดูขึ้นเมื่อลงคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย